ฮอดแล้วพี่น้องฮอดห่านกับปุ่นเลยอ่ะลงมาเปิดประตูให้คุณหมูมะนาวลงมา ไปกินข้าวปุ้นก็จะไปหั่นข่อยจับอันไหนสไลด์จุงอันไหน จุงเอาแขนคุณหนูมะนาวเนี่ย ค่ะคุณหนูมะนาวโดนรถตำแล้วเธอรับผิดชอบนะ แม่น พาคุณหนูมะนาวมากินข้าวปุ้น
มันจะเป็นสองอันแน่นะ
กินแล้วซื้อมาหุงมาตำเนาะ
จะเอาข้าวปุ้นแน่เนาะเจ้าเนาะ
เอาตังมานั่งดู เอาอันไหนมาเฮ้ย ซื้อยังมาตำยิงยิงหลาย
ตามใจน้องมะนาวแล้ว
ซื้อยังมาตำอยู่กัน
เล่นมาหุ่ง
ลองหุงเล่นยังอีกบ่เนี่ย ซื้อปลาแดกแป้งนัว
ปลาเด็กปลาเด็ก เหนือเป็นงัว
นี่ละบ่
บ่มีได้เบิดอ่ะ
บ่มี จะยังเหลืองๆลองชิมก่อน อืมมันคือยังวะ น้อง ชิมบ่
เขายังเหลืองแค่นี้ แซ่บบ่
ข้าวผัด
ข้าวผัดแม่น
บ่แม่น
บ่แม่นมันมีชื่อของมันอยู่นะเขายังเจ้ากึ่ม
จักมันเป็นคนเหลียดเห็ด
อ๋อเจ้าซื้อกี่นี่
เอาบวกไม่ไปดู
เป็นจังได๋รสชาติมันน่ะ
บ่มีว่ะ เอาใหม่ก่อนเขานั่นไอ้สลัดสลัดจะกูเอาตังมานั่ง อุ้ยตาย
เป็นยัง
มีแต่ไส้ ถ้าเป็นลุงไส้เลยหลานลุงไส้
สบายดีเพื่อนน้องมะนาว ตั้งนั่งเนี่ยเธอ เออเป็นเป็นทาง
นั่งข้างเอาอีไลฮะ แซ่บแซ่บอากินลองมะนาวกินถ่า กินถ่าแซ่บแซ่บ
กินผักข้าวปุ้นมา
บ่มักบ่
เอาเพิ่นจะอิ่มก่อนเนาะ
กับปุ่น ยักปีละบ่ได้กินกับปุ่น
หลายปีแล้วได้กินอยู่เว้ยไม่ได้หลายปีได้กินกับปุ่นไม่กับปุ่นฮ้อนปุ่นเย็น
กับปุ่นยังปุ่นตับ
ปุ่นเย็น ปุ่นเย็นนะ
อืม
ตั้งใช่ล่ะ
เจ้าแต่กินบ่เบิดนะเฮา
ยัง
เจ้าบ่กินบ่เบิด
ขอบคุณฮะ รถอยู่ดอก ตั้งไว้
เอาถามนง อ่ะน้องตั้งไง โอ้ผักมาก่อนว้าผักเพิ่นก็หลายขนาดผักสด ผักหยังอันนี้ผักหยังแน่
ผักถั่วงอกเสือผักสลัด
โนไปนั่งไปลุกให้อานั่งไป โน
แต่แซ่บเนาะเหยื่อเพิ่นก็เนาะ
อืม
บ้านเฮาเอิ้นว่าเหยื่อเนาะ
เนื้อข้าวปุ้น
เหยื่อข้าวปุ้น
ภาษาไทยเรียกอะไร
บ่ฮู้
เมี่ยงข้าวปุ้น ได้ขับว่าตลาด ไปว่าตลาดไป
โอ้ข้าวปุ้นนี่เนาะว้าดมีหลายอย่างเลย น้องเอาเอาบวงให้เอื้อยนะครับบวงให้เอื้อยมะนาวเลย
เอาบ่วงให้มะนาวเลย
เอ้ยได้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 เอาไม่ถูกวะเอาไม่ถูกเอาไม่ถูกวะ
นี่เอาบ่วงนี่แหละ รอ
บ่เอาเนาะ เจ้าปรุงเป็นอยู่บ่ อย่าใส่หลายเด้อพริกนะเผ็ดเกินเนี่ย
ไปไปกิน แต่
คืนละ
ฮะ
เอาใส่นี่คืน
บ่วงนิดหน่อยเออ
ลืมเลย ไปรอตลาดเนาะชิมกุ้งเนาะ
ใส่ยังบัดนี้ใส่น้ำตาล
ว้าระวังมันลงหลายเด้อ
พอแล้ว มีมีสั่งเอาสั่งเอา ของไอ้นงมาค่ะเอ้าเป็นยังสั่ง จะสั่งยัง จะสั่งยัง
ใส่ข้าวเปียกบ่
เบิดแล้วกินเลยไม่สั่งมันเบิดแล้วก็เปลี่ยนสั่งกินก็นี่แหละ
หาเขาจะกินอย่างนี้
ถ้าสั่งมีเหลืองไปสั่งมีแดงนะ
มันเบิดเราบอกกินมันเบิด
มีการหาก็มีแค่นี้
อ๋อบ่ใส่บ่ไม่ถูก ใส่ไม่เหนื่อยนี่นะ
จะอยากใส่อันนั้นบ่
จะคือบ่เอานะเออแต่เอาบ่วงซ่อมให้น้องในสลาย เหงื่อมัน เหงื่อมันซิมก็แซ่บบ่ ลงจะไปนั่งอยู่ตั้งไปไปมันว่างไปไป บ่บ่บ่ น้ำตาลน้ำตาล ใส่ให้เราแน่น้ำตาล อ้าวคงสิเผ็ดแท้ บ่มันไม่ถูกอ่ะ หมักหวานเนาะ จะหมักหวานบ่
มาเลยเอฟซีกิน
เอาบ่มีเจ้านี่ น้องมะนาว
พูดฮอด
เอาให้เนี่ยเอาเอาไหมมะนาว
เอา
ค่อยๆกินค่อยๆกินบ่ต้องฟ้าว
ใจเย็นๆป้าใส่กะปิเดี๋ยวเอาบ่กะปิ
จับเบิ่งได้สองจับเบิ่งได้สอง ป้า เอาปีให้น้องในซอสไลน์
กะปิคุย
ต้องเสียบใส่น้องมะนาวนะอ๋อคุย เอฟ ซี มึงดูฮะ คุย เอฟ ซี มึงดู เพชรละบาท จะคือบ่เอาสองตักบ่ได้บ่
เอาซ่อมนะมันกินข้าวปุ้นเสร็จมันมือนางต้องเอา ต้องเอาบวงบุรีคือเจ้าว่าแหละ
อืมบงมะลิงอ่ะ
นี่
เออ
เบื้องหนึ่งก็จับพวงอันนี้เบื้องหนึ่งก็จับคนละข้างนี่
แม่น ลองลองเฮ็ดมันดูเฮ็ดคือไอ้หนุ่งนี่นี่เฮ็ดคือแบบนี้เฮ็ดเป็นบ่
เออสั่นแหละ
บ่ได้
พอเวลาจะสดน้ำมันจะเอาพวงตัวนี้
กัดดูกัดมันดูกับมันหมักเพชรบันอยากเรียนลายแตกแล้วพอไปอุ้ยตาย
เพชร
เฮ้ย
เพชร
เพชร
โอ้เพชรกับกัด
ชิมด้วยลงไหมชิมดูพักคือบ่ใส่ผักอือหืออร่อยมากคอยกินคอยกินตาต้าคอยยำคอยยำแซ่บบ่ก็กึ่มมาแล้ว
แค่กระเปียก
กินเบิดบ่หลายแท้อะกินกินกิน
ก็ต้องซื้อคู่กันเพราะมันเป็นเข็มขัดซื้อสองอย่าง
เพิ่นปรุงเองเพิ่นเนาะพี่น้องบ้านรสชาติตามใจเพิ่นมัก
เนี่ยอันนี้เนาะเองกินน้ำตัวเลือดสะอาดเนี่ยมาสกินกันมากินน้ำกัน
เฮ็ดแล้วบัดนี้
เผ็ดบ่
เปื่อนบ่
บ่บ่เผ็ดบ่มันเผ็ดบ่วะกินน้ำพอกินน้ำ
นี่นี่นี่เสร็จแล้วก็กองไว้นี่เด้อ
อ่ะคารุนกินน้ำกันมาไม่ให้มาเผ็ดนะน้องนี่นี่นี่
เปื่อนบ่ชมครับ
บ่บ่บ่
เนี่ยไปใส่นะ
กินแล้วจังยังแวนะกินให้ละอิ่มเลย
สั่งเอาไหมรถสั่งเอาไหมรถ
พอเขากินอิ่มแล้วจังล้างมือจังยังแวเด้อเพื่อนกะยามันเอาเช็ดชู่เสร็จแล้วเราจะแต่งใหม่
เอาอะไรมาเผ็ดไปใส่น้องยิงลาย
กินเอาทางกินเงินแล้ว
เอาพักนี่เด้จับกับกะปินี่เด้อสั่นแหละ
เงินแล้วก็ได้
บอกกินเราก็บอกกินดอกยาเลยบอกกินบ่นะสั่งมาใหม่รถ
เอาบ่เอิ้น เอฟ ซี กินน้ำเจ้าน่ะลืมแล้วบ่
เออแล้ว
เอิ้นแล้วบ่
เออที่มาอยู่เปียกว่าพูดเด้อว่ะ ไปอยู่ตัวหนึ่งพูด
เขาจะให้คอยเอาดีใส่คอยไปสั่งใหม่เลยกินเซ็ตสองถ้วยแล้วขอไปเดียวก่อน
คือบ่วะ ฮ้อนบ่กันฮ้อนก็ใจเย็นๆค่อยๆกินเด้อบ่ฟ้าวก็อย่า
คอยกิน
เบิด
บอกว่าแกจะคอยกิน
เบิดละ
มันเป็นยัง
มันบ่แซ่บบ่เป็นจั่งใด
มันเป็นยัง
ยังไม่อยากเลย
คอยคอยกิน
กินถ่าสาวกื่มสาวกื่มหาก็กินยังบ่แล้ว
เอาใส่ถุงวะ
หึ
ถุง
ใส่ถุงเดี๋ยวจะใส่ให้แป๊บหนึ่งกินก่อนคอยกินคอยกิน
ค่ะ นั่งค่อยๆกินถ่าสาวกื่ม
เบิดยาเลย
ยาเลยอย่าใส่ถุงได้ไร
อืมเดี๋ยวสิใส่ให้อีกเด้อนั่งจักหน่อยเราจั่งกินยา
เพื่อนมาชมมาเนี่ย
บ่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 เปื้อน
เช้ายาเช้าลายแต่งยาให้น้องกินเนี่ย
เลยสว่างเอายาน้องมาเด้อ
แม่ง
นั่งพักจักหน่อยก่อนบ่ต้องลุกบ่ต้องลุก
คือเบาอีกคือยิ้มไวแต่
ไม่เลย
กินได้ไหมน่ะน้องแซ่บบ่
มันบ่อยากไปแล้วกินบ่ได้เบิดจักเทื่อได้นี่นะ
เฮ็ดบ่กินน้ำลายแท้
แต่มันหน่อยเบิดอยู่มันหลายโพด
เออ
หลายโพดบ่กินไว้น้องใส่ถุงไอ้น้องบ่กินถุงมากินเฮือนกันเลยคนบ่กินกันเลย
แต่งยานะ
เออแป๊บนึงให้ทางยายวางกำลังแต่งอยู่เนาะนี่
นั่งลงนั่งลง
นั่งถ่าเจ้านั่งรถนั่งรถ
เออก็อ่านกันต่อดิกินเพื่อจะกิน
จองมิดสีสีม่วงกับสี บ่กิน
ไปกินเอาไป
สว่างจะคือมาทางหน้ารถ
มีเดืองบ่กินมีเดืองนะ บ่กินมีเดือง
สว่างกินยาให้เพิ่นกินเนาะ
สีม่วง
อะไรสีม่วงคือ
ตอนเช้าล้างอาหารเด้มันจะมีดอกว่าเบิ้งนี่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 ล้างอาหารเช้าเมนหนึ่งเจ้าคนมือเจ้าเลยเออมันก่อนยออยู่นั่งลงจ้ะค่ะนั่งลง
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบให้กินได้นะ
คือบอกกินอันนี้ค่ะนั่นนั่นนั่น
อยู่ติดถนนหนทางเนาะก็เสียงดังนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าร้านค้า
คนร้ายเนาะฝรั่งคนร้าย
แม่นร้านค้าเพิ่นก็คนหลายหลาย
นะ
น้องมะนาวกินแล้วเพิ่นก็กินยาเลยเนาะ
เก่งเก่งเก่ง
อืมน นั่งท่าบัดนี้
แซ่บบ่
อันนี้เอามือกินอยู่เฮือนบ่อันนี้นะโอ้ได้จังห่อเนาะสิให้เพิ่นห่อให้เด้อ
ไอ้หนุ่มก็กินหมด เป็นหยังบ่เข้าใจ จะเป็นไปหยังบ่บ่เข้าใจกันกินน้อยๆ
อ้ายังเหลือหลายแท้นี่เนาะ
เนาะ ไปใส่เพชรโพดบ่
ใส่ขาหมูเจ้ากินแล้วบ่คือบ่เห็น
เบิดอะ
โอ้กินละ
เป็นจังไดน้องมะนาวรสชาติมันคือกันกับอยู่บ้านนะบ่
ตอนไหนเนาะนี่
มันจางได้บ่
ใส่ได้ไหม
กลางกับน้ำปลาใช้
มากินอยู่เพื่อน
มันจางดิ อืม ชิมเบิ่งใหม่ดูบัดนี้ ใส่น้ำปลาลงมันเข้มโพดแล้วบัด
สิพาสไลด์ไปขวดเขียดได้มั้ยนี่สไลด์
มากูเขียดไปบ่
ไปให้เจ้าพาไป เจ้าว่าไปเมื่อวานนี่นอนกิ้งเกือกว่าซั่นแม่นบ่
ฮะ
ว่าว่าไปว่านี่นอนกิ้งเกือกว่าซั่น
นั่งอยู่ใช่กล้วย
อ่า
เย็นเย็น
ก็เย็นคักนั่นแหละ
มันเผ็ดบ่ เอาบ่เอาใส่กัน
อ๋อใช่กันแล้ว
ให้เพิ่นห่อให้เนาะ ของสนุกพี่น้องเอามาและกะถอกใส่กันนะ บ่กินซ้ำกินเนี่ยเอาถอกแล้วมันจะบ่เผ็ดจะบ่ต้องใส่ได้บ่เผ็ดเด้อพอเด้อ
อ๋อหลายแท้นี่เอาเมื่อต้นน้องแอมบ่นี่
ไปนี่จังแซ่เขาห่อให้ ไอ้โหน่งก็บ่กินซ้ำพี่น้องสั่งมาแล้วก็บ่กินนั่งท่านั่งท่า
นั่งค่ะซับกึมก่อน
บ่ปรุงเด้ออย่ามันเผ็ดเด้อบ่ปรุงเด้อบัดนี้
เป็นยังไงสองถ้วยผสมกัน
มันเผ็ดโพดจะใส่ พอดีบัดนี้กินมันอยากเผ็ดโพดมันส้มมันบ่
เมื่อวาน
เมื่อวานเจ้าก็ใส่อีกคุณเจ้ามา
พอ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 ใส่แล้วน้ำตาลนะพอแล้วพอแล้วกินแล้วเป็นเบาหวานเด้ เค็มพอดีบ่ <laughs> เช็ดอะไร เสียดายพักเอาใส่เบอร์เลย เอาถุงหูมาใส่ซ่อนกันเลยนอกสไลด์เนาะ
อิ่มเบิดเฮือนได้ค่ะเมื่อนี่ทั้งน้องทั้ง
แม่
น้องแอมน้องเตอทั้งแม่
ทอดถุงเด้อ
เออเดี๋ยวบอกเพิ่นเจ้าซ่อนให้
ซ่อนถุง
เดี๋ยวเพิ่นมาเก็บเงินให้เพิ่นไปห่อให้เนาะ
ก็กินหน่อยฮะ
หน่อยแล้ว
หรือว่ากินกินข้าวเช้าแล้วบ่
พูดอย่าง
ฮะ
ก่อนสิออกมานี่กินหยังแน่
ไม่ได้กินหยังกิน
กินหมักแตง บัดหมากหนึ่ง
เต็ง
กินหมักแตงโอ้หมักแตงเบิดหมากเลยเนาะ มันก็เต็มเบิดแล้วใส่
ขนมกินนี่ ขนมไม่กินนี่
ขนมขนมอมชื่อ
เอาลูกอม
กินมาโอวัลตินโอวัลตินเย็นกินปะ
กิน
บ่ย้านเจ็บคอบ่
จะกินน้ำปั่น
อันนั้นจะเดียงเด้อ
โอ้ซามะนาว
เด้อจะเดียงมีบางหน้าบีบใส่นะ
โอเคโอเค
กินได้แต่บ่ให้กินกาแฟกับพวกกาแฟกินบ่ได้สไลด์ แพ้ยา อยู่ยาเงือก
อืม
เป็นคุณน้องมะนาวเลยเอาไปกินกาแฟเอาไปกินกาแฟ
กินได้สินะ
อยากกินสิ้น
อยากเอาซีนให้เพิ่นกินในความกึ่ม
อยากกินสิ้นเอาดังลงสิเอาให้นางลงนางลง
ป๊าดโธ่
เอา
มากินซีนเนาะเจ้าเนาะ อ่าเฮียเลย
แย่งของข่อยกินเลยบัดนี้เซ็ตคนบ่ได้กินซ้ำเท่าหลายเซ็ต
<laughs> ซีนไก่บ่
เป็นไงดอก ชินไก่บ่
ใช่
มากินสิ้นเนาะน้องมะนาวจะมากินสิ้นบ่ ไปอยู่ไทยกินหลายเนาะ อยู่ไทยก็กินคุ้มมือได้สลาย
ไปอยู่ไทยไปกินแต่หมูกระทะบัดนี้
อืม
อืม มีอาหารคู่ค่า
ไปอยู่กับแม่จีน่ากินดีอยู่ดีตลอด
จนตุ้ย
อืม น้ำหนักขึ้นหลายโลเติบไปอยู่กับแม่จีน่าสองอาทิตย์เนาะ
กลับมาจ่อยเนี่ยอยู่เฮือนบ่ได้กินหยังดอกกินแต่หนังเค็มกัน
กับเมื่อออกหน้าเนาะออกท่านเนาะ ใช่เบิ่งกันทัน
ไก่บ่สว่าง
บ่ได้ไกล
บ่ไกล
ใกล้ทีวิชาหน่อยหนึง
ขี่รถจักรไปบ่
ก็ยัง
ขี่รถจักรไปบ่
จักบ่ จักเนาะ
บ่สลายขี่รถจักรไปบ่จังใด
ก็บ่ไกลใกล้ๆสิประสาท
อืม ภาษาได้นะ
ประสาทนี่แหละ
บ้านเฮาอีกแล้ว
อยู่หันบ่นาน่ะ
อือ
เออ
อยู่นามีหยังไงมีบ่สวยบวก
ไปบวงนะ มีสองไว้ถ้วย
เพิ่นเว้าอยู่เด้เพิ่นบ่ไปหน้าสองสามมื้อคนขึ้นไปสิเฮ็ดเถียงเพิ่นว่าซั่น
อืม
<laughs>
ไปหาแล้วมากินอยู่เฮือนเนาะไปกินอยู่เฮือนเนาะ ไม่ใช่มีบ่เกียรติอะไร
มี
อ้าเพิ่นได้หลายเติบมื้อเมื่อวานนี้เพิ่นเจ้าก็แกงบ่
มันมีกูหาดดอกเขียดนะ
อื ม
เอาอยู่บนไหน เอาอยู่บนไหนเขาไปเอานะ
ไอ้อยู่
ไปหาลงลงน้ำห้วย
หาควยจำห่วย
อยู่ห่วยบ่
แม่น
ห่วย กล้าไปเก็บไว้ส่งทงเด้อ
ตามหาดดิ
น้ำน้ำแบบว่าน้ำห้วยทรายมันเป็นหาดทรายหั้นเด้
ตามหา
เจ้าเคยไปเอาบ่สลาย
เอ้ย
เป็นยังไงเอาง่ายอยู่บ่
กะมันเป็นดินทรายมันผูกแล้วก็เอาเสียมไกวเอาเนาะ
มันมันบ่ได้เต้นมันขวยก็อยู่หั่นแล้วมันบ่เต้น
บ่มีงูบ่ขยันงู
บ่มี
น้องมะนาวนอนกิ้งเกือกเอาเมื่อวานนี่ว่าเนาะ
เกือเอา
มันเย็นเด้ดินทรายขวยขึ้นมามันเย็น
มันเย็นดินทรายขวยก็ซุ่มๆ
ไปกับน้องแอมบ่
อืม
เออ ขาไข่เนาะ แค่คิดก็ฟินแล้วสลาย
แล้วเพิ่นจังม่วนแม่เพิ่นก็เห็นยิ้มเบิดมื้อเมื่อวานมีความสุขลูกสาวก็มาก็พากันไปหาก้อยเขียด บรรยากาศตามธรรมชาติเนาะ ไปเบิดทุกคนเลยนะเมื่อวานน้องเตอก็ไปบ่
เป็นยังแอมคือมาคือบ่เห็นงานอยู่ไทยบ่มีงานบ่
ตกงานเขาหาเรื่องว่าลักอันถุงกระเตบเขา
อืม
สร้างว่าเนาะ แล้วกระเป๋าเงินเขา
หาหางานใหม่ก็ได้บ่
แต่บ่แม่นกระเป๋าเงินมัน บ่ได้เลยบ่ได้เงินเดือนเลย
เออเขาหาเรื่องเนาะ
คนงานคือกันบ่หรือว่า คนแบบใดหาหาหาเรื่อง
เจ้เพิ่นเจ้เพิ่นน่ะไปหาดิบ่าวน้อย
อืม
มาได้เมาเหล้าเมาเบียร์ว่าแต่ว่ามันนั่นนี่เฮีย
ได้ว่าไปจ่ายเงินเดือนนะเนาะ
อืมแบบจะจ่ายเงินเดือน
ได้
สว่างยินน้ำพอกินเนี่ย
เอาเงินวะ
เออเจ้าโตลูกมันว่าน้องเจ้านะ
เราต่อเราต่อ
สั่งเป็นใช่เนาะ เราต่อด้วยไปไหน
แต่ เมาเหล้ามาได้ มันนั่นนี่ก็เฮีย
อืม
ว่าเฮียเมา
อืม
ยังบ่เห็นกับตาดอก ว่าเอาชื่อ
ตาย
เงินก็บ่ให้เงินเดือนเลยตกงาน
บ่อยากจ่ายเงิน
อืม
ไล่หนี
เดือนลูกน้องเว้าไปทั่วที่ทั่วเนาะ
ไล่หนีได้
มาบริเงินจะกี่บ่ คือมีเงินค่ารถมาเพิ่ม
จ้างรถมาเบิดอะ
เท่าไหร่ เท่าไหร่วะ
จ้างรถนะ
เท่าไหร่
หลายเติบ
ก็มีบ้านอีกแบบว่า อ่า ประมาณพันสองพันนี่แหละค่ารถ
ฮอดบ่สั
พอแล้วค่ะรถค่ะไปค่ะนั่นเนาะเพื่อค่ะรถมาหาหมอชิด เพื่อมาบ้านก็ฮอดแล้วเนาะ
หน้าเขียวบ่
ที่ไรที่ยากค่ะแขก ไปได้เงินก่อนไป
บอกเพิ่นมาห่อให้เลยเนาะบัดนี้เนาะ
อืม เสือถงอ่ะเราจะถงหัวเอาเนาะ
แล้วแต่เพิ่นแหละเพิ่นห่อให้จั่งใดก็เพิ่นมีถุงใหญ่ๆเด้
ถงยัง
เอาถุงพัดใหญ่ๆก็น่าสิเบิดอยู่
เบิดบ่สว่าง
เบิด เดี๋ยวเพิ่นจัดการให้เนาะ
เพิ่นก็บ่เอาก็บ่เอาน้ำมัน
ไปหาซื้อคุบเลยเนาะ
หลายเอาแต่ตอนนั่นแหละ เพิ่นว่ากินบ่เบิดก็เอาสิห่อเมื่อบ้านก็บ้าเปิดบ้าใหญ่เนาะ
มันบ่เป็นหยังห่อเมื่อก็มันบ่บูดดอก
บ่บูดมื้อเดียวมันอีกอย่างมันยังร้อนอยู่ บ่แม่นว่าเราสิอยู่จนค่ำเนาะ
ละ อัน
ใส่ถุงใส่ถุง
แม่แล้วมาเลยเลย
แม่นๆ
เอาผักกลับไปเด้อ มีความอยู่เด้อพี่เยอะ
พักยังใส่เลยนะ บ่ <laughs> สั่งเอาสั่งเอา
พอแล้ว
โอเคพ่อพี่น้องคลิปประมาณนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสำหรับgeum chaysavangในพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดีน้องมะนาว
สบายดีเด้อน้องมะนาว
ไปตลาดต่อก่อน
ไปบอกว่าชอบ